ต้องกินไก่ด้วย
ไม่กินผักได้ไหม
ได้
กินไก่อร่อยไหมไก่
กินไก่เลยกินผักด้วยนะ
กินผักแล้วทำให้ร่างกายเป็นอะไรอ่ะ แข็งแรงไหม
อันนี้ก็เหม็นนะได้กินผักก็เหม็นนะอ้าว
กินผักร่างกายแข็งแรง แข็งแรงไหมมีตัง
แข็งแรงไม่ได้
ทำไม
ยังจางเป็นคุณหมดเอง
ทวดไปไหนแหละ
หัวจูรถ
ไม่อยู่ในรถทวด
หัวจูบานะ
ทวดอยู่บ้านเที่ยวอย่ามาทวด
เสียแล้ว
ล่องไม้อ่ะ
ฮะ
ล่องไม้
กุนกุนตุน
มาม่าไม่ดีต่อสุขภาพ
เอากินมาม่าก่อน
จะกินข้าวผัดรวมมิตร
ฮะ
ข้าวผัด
กินกินปลาก่อน
ไม่อยากกินผักอ่ะ
ฮะ
ไม่อยากกินผัก
กินอะไรเหรอ
กินข้าวผัด
กินข้าวบัดเหรอ
ค่ะ
เอาข้าวบัด
อ้ำ
โยนไปนะ
อยากกินต้มวัว
ต้องว่าอยู่นี่นี่ต้องว่าอยู่นี่
อ้ำ
กินอยากกินอะไรเหรอ
กินไก่ทอด
กินไก่ทอดไหม
กินค่ะ
น้ำไม่กินผักเลย
ผักไม่ไม่ชอบกินผักค่ะ น้องกินไหมผัก
นี่ผักกิน
น้องมีตังกินผักไหม
ไก่ กินข้าวไก่ข้าวกิน
อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ
เห็นแล้วอ่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ
ไม่หมาย